Like always like
อ่ะ
Thank you.
พี่ลูกแก้ว look like crying all the time.
เอาแต่ขึ้น
Yeah.
Like yeah.
โทษนะ
คือแบบนึงนะ คือจะโดนเส้นแบบเราไม่อยากโดนเส้นแล้วค่ะนะ
โดนเส้น
เนี่ยโดนเส้นแล้วค่ะเกิน อย่าเล่นแรงเกินอ่ะ
เอ๊
แล้วไงคนเจ็บคืออันดาวะ
I'm sorry ค่ะเพียวเมียวจริงๆ
ก็ตัดไปที่เหตุการณ์เดิมนะ ก็คือ
คือพี่ลูกแก้วทำเกิน
ไม่มีใครสนใจต่อ
สิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้
โอเคเคนชา
Looks amazing.
นะ
Yeah, iPhone M okay. 괜찮아 thanks.
เตงเตงเตงของอันดาหมดแล้ว
อุ้ย
Baby Sorbet หมด แล้ว
Wow, thank you พี่ลูกแก้วนี่คือ such an essential thing for us. Such an essential thing because our hair like so messy all the time.
Thank you, thank you.
Yeah.
Cause Prawa dance so like hard.
Yeah. <laughs> Kasianda always do this, so we need this now. So we need this.
อะไร
อุ๊ย
อุ้ยพี่อันดาขึ้นเสียง
Yeah.
Thank you.
Yeah, thank you so much.
ลูกไม้
ลงขอหน่อยค่ะ
I miss พี่ลูกไม้ too.
No.
พี่ไบร์ท
R.
10 นาทีสุดท้าย
10 วิ
I have a message.
10 นาทีสุดท้าย
นึกว่า10 วิ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ
ขอบคุณครับไปกัน
ไปกัน
คือกำลังสนุกเลยนะคะทุกคน
ต่อ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวต้องมี
บาร้อง
เราจะต้องไปจัดกระเป๋ากัน
ว้า ว เราต้องไปจัดกระเป๋านะคะทุกคน
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยการ์ดสวยอีกแล้ว
ว้าว
ว้า
บารองเกา
ว
เอ้าไม่มีจดหมาย
เมียวเมียว
อ๋อนี่ไง
Shape and right
Happy healthy and rich.
เย้
Yes.
Thank you so much.
Yes. ควายเลอ
To Phawa, iPhone and Daisy, I hope you like it.
快乐，新年快乐。
I love this.
อุ๊ยทำไมดีเออ คือหล่อนอะ มีชื่อว่าฮาเลย คือหันไปปุ๊บฮาเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องคำสุดท้าย
เมียวเมียว
อ้าวท่อน
不会更改
เลือกคำเลย
นู้น
Oh my gosh.
ต้องเลือกว่าจะอาไอหรืออังไทยแค่นั้นแหละต้องเลือกคุณต้องเลือก
แต่เราเป็นโฟ
คิง
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นโฟคิง
อุ้ย จำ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 จ
ไหน
What is that?
ำ
What is that? It's like a Polaroid love.
It's like
คือจะบอกว่าบ้านอันดาเอ้ย
อู้มาใช่ของ
อนัน
ไม่ใช่
เดซี่
จมน
บ้านของแพรวาน่าจะเป็นสีเหลือง
อ่ะ Little chicken
เพราะว่ามีชิคเก้นเต็มไปหมด
เรื่องจริงสีเหลืองกับชมพู
ส่วนบ้านพี่อันดาเป็นสีเขียวเนื่องจากว่ามีตัวสีเขียวอะ
สีฟ้า ป้า
อุ้ยมาแข่ง
ว้าว น่ารักอ่ะ thank you ขอบคุณนะคะ
Monster
อ๋อ
แล้วก็ Marc Jacobs นะคะ thank you.
ว้าวเสียเสียอย่าให้พูดแหวนคู่ จ้ะ
I got my new Marc Jacobs นะคะ
เย
Oh, I think this one.
้
Yeah.
แหวนคู่ thank you อนันต์ก
Oh,
It's a beautiful night.
มล
I'm looking for something dumb to do.
Been looking for something dumb to do.
Hey baby จุ่ม
4K I think
This is my
you cat. Thank you so much ค่ะ Neko
ชิ้นสุดท้าย
Why
มา
last
มา
last
ขอบคุณนะ คะ
Happy Times ขอบคุณนะคะ กล่องสวยมากเอ้ยกล่องนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย I think I can't use it อ่ะ
คือพี่อันนะ
It's just too cute.
พี่อันนาไหวบอก
เหงาอ่ะอยู่ข้างหลัง
Too cute too 可爱อ่ะ
ชิ้นสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
อ้อยอ้อยอ้อย
ไอ้ก็จะทีได้อ่ะนี่ค่ะทุกคนกลับมาต่อนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ไปกันต่อ
สวยน่ารักน่ารัก
ไปกันต่อ
ขอบคุณนะคะ
เสียเสีย
Bye. Thank you ครับ Last piece today.
last last แต่ว่ายังไม่หมดนะทุกคนเราจะไปแกะที่ไทยอีกนะคะ เพราะว่า
อย่า
ตอนนี้เราต้อง
ตกใจ ตกใจว่าแก
ใช้เวลานะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ เพราะเราต้องแบบว่า we have to read every letter slowly carefully นะ
Yeah.
谢谢你的礼物。
ให้ทายว่าในนี้มีกี่คน
ว้าว Book of Secret นะคะ
อุ้ยเหมือนนุ่นเลยอ่ะ
ว้า
啾啾。
ว I love this thing นะคะ
จูจู
แบบว่ามันจะเป็นหนังสือที่เปิดมาเจอแบบว่าคำพูดที่ให้กำลังใจอะไรอย่างนี้
ว้าว
Yeah.
ขอบคุณนะคะ
Shit thank you นะคะ
Got you, got you.
โอ้ย
เออ
อุ๊ยฉันตกใจคิดว่าแกแบบหันมา
Oh my god.
ทำไม
ทำไมแกแปลกๆอ่ะ
Thank you.
คือมันจอ
谢谢你们的礼物啊，我。